ลงรถก็เฮ็ดถูกเลข
ลงรถไปเฮ็ดใหม่
กันย้อนถือเลข
เหล้านี่ก็ถูกเลขเดะนี่
บ่
ถือเลขดูเพราะว่าฝันคิวนะ
ตอนนั้นฝันคิ้ว
ตะกี้ ตะกี้มันนั่นฝันคิ้ว
โอ้อันนี้ก็
เอาหั่นล่ะ เห็นบ่วังหัน
เมื่อว่าอันนี้ฝันว่าสิมีโชคแล้วนี่
แม่น
จ้า
ถ้าเบิ่งเด้อบ่เชื่อเข้าเข้าแน่นอนฝันว่าได้เก็บปานนี้แหม
ลงทุนหมดแล้วแม่นบ่
ลงแล้ว
ของของเซียนลุนนี่ลงทุนหมดแล้วทั้งสองตัวสามตัว
ลงแล้ว แม่นแต่ว่าเจ้าของก็เก็บให้ว่างามงามแหมมันเหลี่ยมคือคือเพชรคือพลอยนี่แหมอ่าเหลี่ยมยุบๆอยู่แต่ว่ามันจับ
อืมคือไข่มุกนี่บอก
แม่นแต่ว่ามันนั่นความรู้สึกว่ามันเป็นคือไข่หอยสลีแหมมันจับอยู่นำตะฟังคู่สางสินะ
อืม
อืม
ไปเก็บเอาแม่นเก็บ
เยี่ยมยุบยุบอยู่เตี้ย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
โอ้
เรานี่ซื้อเบิดแล้วบ่
ฝัน
ซื้อเบิด
บานมาฝันแล้วไปเก็บเอาหมดเลย
แสดงว่า
เก็บเอาเบิดแล้ว
บาดนี้
เอาเลขเซียนลุนไปลงทุนไว้แล้ว
เลขเซียนลุน แม่น
อ๋อที่
ก็เลย
เลขเซียน
แรกที่แรกเอาแต่สามตัวไปลงทุนสองตัวบ่ทัน
แม่นก็เลยไปฝันว่าเก็บอยู่คนสิมาญาด
อืม
บาดนี้เลยเก็บรายละเอียดเบิดแล้วเดี๋ยวนี้
บาทนี้เขาทั้งอันสามตัวสองตัวต่อบาทนี่
แม่นก็สิเข้าจั่งซั้นตั่วคิดว่าเข้าอ่าเข้าเข้าแน่นอนฝันว่าได้เก็บปานนี้แหม
ลงทุนหมดแล้วแม่นบ่
ลงแล้ว
ของของเซียนลุนนี่ลงทุนหมดแล้วทั้งสองตัวสามตัว
ลงแล้ว แม่น
ที่แรกมันสิเอาแต่สามตัว
แม่นที่แรกลงทุนแต่สามตัว
อืมบ้านนี้ก็เล่น
ลงทุนสองตัวนำหมดแล้ว
แต่ตอนลงทุนสามตัวนะ
บาดนี้
ฝันว่าเก็บบ่ทันหมดเพิ่นสิมาญาดเลยว่าอย่ามาญาดข้อยเด้อข้อยเก็บบ่ทันเบิด
บาทนี้เลยมาลงทุนสองตัวไว้แล้ว
เดี๋ยว แม่น
กวดเรียบบ่ให้เหลือ
ปวดเรียบเลย
บ่ให้มีช่องโหว่
บ่
ให้หมู่มาเอา
<laughs> อันมั่วเอา
ตัวสำรองเนี่ยเอาไว้บ่เอาหมดก็คือบ่ให้มีช่องโหว่เสียรุ่นให้ตัวใดเอาหมด
บ่ให้มีช่องโหว่เลยกลับเบิด
เอามัดสุโตกลับมัดสุโต
โอ้เพราะ เพราะว่าในฝันแล้วว่าอั่นอย่ามาเอาของข่อยเด้อบ่
เก็บบ่ทันเบิด
อ๋อเพราะว่าตอนนั้นก็สิฮือสิแม่น
เก็บแต่สามตัวเด้ตอนนั้นแต่ว่าเจ้าของก็เก็บให้ว่างามงามแหมมันเหลี่ยมคือคือเพชรคือพลอยนี่แหมอ่าเหลี่ยมยุบๆ
เก็บ สองตัว
อืมคือไข่มุกนี่บอก
อยู่แต่ว่ามันจับ แม่นแต่ว่ามันนั่นความรู้สึกว่ามันเป็นคือไข่หอยสลีแหมมันจับอยู่นำตะฟังคู่สางสินะ
อืม
อืม
ไปเก็บเอาแม่นเก็บเอาเก็บเอา
เยี่ยมยุบยุบอยู่เตี้ย เข้าแล้วล่ะซั่นเนาะ
เนาะคิดว่า
เอาแล้วล่ะเลขเซียนลุน
สาธุถูกนำจักเที่ย
ได้ยินว่าเนาะสิเอาเป็นแสนพุ่นเด้งวดนี้
ซื้อชุดใดก็
ว่าล่ะ
จังได้เห็นว่าเอาไว้ร้อยแล้วตัวละร้อยแล้ว
โอ้
ร้อยละร้อยสองตัว
ยุคจักเซียนลุนมานี่โดนแล้วนี่เคยถือน้ำเซียนลุน
บ่อันนี่นำเลาแหมซื้อไผซื้อมันแต่กี้
ตะกี้แล้วตะกี้แล้วก็ฝันแม่นเด้เนี่ย
ซื้อไผซื้อมัน
กับหลานกับน้องคู่กันบอกเนาะ
ตะกี้ฝันแม่นเด้อเด้อครับอันผู้กัน
บัดนี้เพิ่นก็เลยปะทะกันตะกี้แม่นบ่สูตรคำนวณนี่ว่ามันหลายโตแต่ว่าก็เข้า
เข้าตลอดของเราน่ะ
บัดนี้ก็ความฝันเจ้าของมันฝันมาตัวเดียวเนาะ
แม่น
จนได้ซื้อฮอดมอไซค์แม่นบ่ตอนน่ะได้ฮอดมอไซค์เนาะ
ลงรถก็เฮ็ดถูกเลข
ลงรถไปเฮ็ดไหม
ก็ย้อนถูกเลข
เหล้านี่ก็ถูกเลขเดะนี่
บ่
ถือเลขรู้เพราะว่าฝันคิวนะ
ตอนนั้นฝันคิว
ตะกี้ ตะกี้มันนั่นฟันคิ้ว
โอ้อันนี้ก็สิคิวแล้วล่ะ
เด้อสุดสามโต
อันนี้เอานำเซียนลุน
กันตากันนั่นล่ะแต่ว่า
อันนี้ อันนี้ก็เริ่มคิวคือเก่าหั่นล่ะ เห็นบ่วังหัน
เมื่อว่าอันนี้ฝันว่าสิมีโชคแล้วนี่
แมน
จ้า
ถ้าเบิ่งเด้อบ่เชื่อ
บางหนึ่งหันก็ยังฝันว่างูใหญ่มาขดอยู่หน้าบ้านเซียนรุ่นเนาะ
นี่นี่มันอยู่นี่งูใหญ่คิดว่าก็บอกอาอยู่ว่าเลขเซียนลุนเข้าแล้วว่าซั่น
อ้า
งวดก่อนน่ะ
แม่นนี่งูจงอางอยู่นี่
มันก็แปดเก้าก็คักแล้ว
เอาอีหลีบ่อา
แม่นมันโคดเป็นแปดงู
แปดเก้า
งูอ๋อแม่นอีหลีอาลืมคือพ่อหม้องนี้เลย
ใหญ่เป็นเก้า โอ้ ย
ไปเอาแตะบ้านเลขที่
โอ้ยฝันแม่นอีหลี
ก็แม่นตัวของก็คิดพ่อสมบ่ยังว่าไอ้แปรฝันแม่นแล้วแปดเก้าแปดเก้าอยู่
แม่น งูงูจงอางโคตรเป็นเลขแปดติโอ้ลืมเลยนี่น่ะอาลืมเลยนี่ถ้าอาบ่เว้านี่บ่คิดพ้อเลยดิ
คันว่าสั้นเลยสิได้ทั้งบนทั้งล่าง คันสั้นได้ทั้งบนทั้งล่าง
อืม
แม่นบ่
แต่ว่างวดนี้เลขเซียนลุนสิเข้านี่
ฝันดีแล้วเนาะ
อ่า
เพราะว่าฝันว่าได้เก็บ
ฝันดีสองงวดแล้วนี่
คนสิมาญาดบ่ให้เพิ่นญาดแหม
เรียนรุ่น
ไปเอายังบ่หมดติ
ที่ตัวที่ตัวมักมักสุดๆเนี่ยสองตัวล่างนั้นมักตัวไหน
ข้อยเอายังบ่หมด เอาบ่ได้ซื้อล่างดิซื้อแต่บนดิ
เรียกเอาแต่บนบ่
แน่บ่ทันหมดเนี่ยน่ะ
สุดล่างบ่เอาแหมเอาแต่สุดบนแหม
เอาเอา แม่นบ่บ่แม่นบ่เจียวว่า
ก็เลขเซียนลุนซื้อบนอย่างเดียวเนาะ
แล้ว
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียวตัว
อ๋อ
เพิ่นว่างวดนี้ฝันหรือยังว่าซั่นฝันแล้วครับ
ให้มันถือกัน
เดี๋ยวเพิ่นเล่าความฝันให้ฟังอีกคนนึงก็ได้ครับ
อ๋อผู้มาใหม่เพิ่นบ่
โอ้
อ๋อ
ได้ยิน
เพิ่นมาใหม่เพิ่น
เอาเราเราให้เพิ่นฟังแหน่
ฝันว่าอันอันลงทุนเลขสามตัวเซียนลุนไว้สิบสองชุดแม่นบ่บาดนี้ก็เลยฝันว่า เป็นคือจั่งสิมันมันจับอยู่นำตาฝั่งน่ะแหมมันเป็นคือไข่หอยเชอรี่แต่ว่ามันเป็นเพชรเป็นพลอยจั่งซี้นะ
บ่มีดอก
ก็ไปเก็บเอาเก็บเอาแล้วมีผู้หญิงผู้หนึ่งสิมาญาดก็เลยว่าอย่าไปเก็บเด้อข้อยเก็บบ่ทันเหมือนเป็น
มีบ่
พี่พี่พี่
นาข้อยว่าซั้น
เอามาไอ้พี่
บัดนี้อั่นแต่ว่าตอนนี้ ตอนนั้นบ่ทันซื้อเลขสองตัวบัดนี้ก็เลยไปจัดสองตัวไว้แล้ว
อ๋อที่แรกที่แรกนี่
แม่นซื้อแต่สามตัว
ซื้อแต่สามตัวแล้วเอาไปฝันเนาะ
นี่นี่สามตัวแล้วน่ะ
อ๋อ
ก็ซื้อจั่งซี้
อันนี้เอาหมดทุกอันแล้ว
แม่นบ่กลับดิ
บ่มี
<laughs> ซื้อตรงๆเลย
ตรงๆเอา
อันนี้ชุดสามตัวเด่นของเซียนเนาะ
ว่าเจ้าของเก็บบ่ทันหมดอย่ามาญาดเด้อว่าซั้นก็เลยบัดนี้ก็เลยไปจัดเก็บเบิดแล้ว <laughs> จัดแล้ว
สองตัวก็จัดแล้ว อันนี้ชุดสามตัวก่อนให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งชุดสามตัวก่อนของเซียนลุนเพราะว่ามั่นใจว่าเลขเซียนลุนเข้าแล้วเนาะค่ะ
แม่น คิดว่าเลขเซียนลุนสิเข้าแล้ว เพราะว่าซื้อซื้ออันนี้ไว้แล้วจั่งซี้นะเลยไปฝัน
ค่ะ
สองตัวเอาเบิดแล้ว เก็บบ่ทันหมดเด้มื้อนั้น <laughs> ในฝัน
ก็เลยพอตื่นขึ้นมาฟ้าวไปเก็บเลยยามเพิ่นมาญาติว่ะ
ย้านเพิ่นมาญาดก็เก็บตั่ว
อันนี้สองตัวบน
นี่สองตัวบน
บนเป็นบนล่างเป็นล่างเด้อ
พี่น้อง อันนี้ล่างนะครับ
อันนี้ล่าง
เพิ่นก็เขียนไว้อยู่ล่างอย่างเดียวเนาะ
พี่น้องเบิ่งหัวข้อดีๆนะครับ
ของเซียนลุน
อันนี้รัฐบาลไทยเด้อพี่น้อง
เอาไปขยายเบิ่งเด้อครับ
สุดล่างเด้อครับ สุดล่าง
โอเคเนาะ
เอ้า
ได้ยินว่าอันอันใดก็จ้าได้ยินว่าอัน
โอ้ฝันเจ้าของอัน
ฝันเจ้าของ
อันฝันได้ซีซีตัวเดียวนั่นล่ะ
อ๋อแต่ความฝันออกมาแล้วซีซี
แม่น
อันตีความฝัน
ผู้หญิงสองคนเด้ซีซีท่านตัว
อืม
เท่านั้น
เท่านั้น
จับ
บอกไปบอกไปหลายบ่ได้แมันบ่
จ้า
เอาแต่ว่าผู้หญิงสองคน
จ้า
ได้ตีเป็นซีซี
จ้า
เนาะอันนี้ความฝันส่วนตัว
จ้า
กับกับที่อีกฝันหนึ่งก็คือว่า ซื้อเลขสามตัวของเซียนลุนแล้ว
แม่นฝันว่าได้เก็บมันเป็นคือเพชรคือพลอยนี่
อยู่อยู่ริม
มันมันสิจับอยู่น้ำตาฟังตาฟังน้ำตาฟังสระ
น้ำเลยบะ อืม ลงไปเก็บเอาเลย
เก็บเอาเก็บเอาเลย
ซื้อตัวใดแน่สิซื้อน้ำที่บาทนี่
ก็ยังว่าสาม
ของเซียนลุน
ตัวของเซียนรุ่น
กับซีซีตัวเดียว
อ่าเก็บให้หมด
เก็บให้หมดคือกันละเว้ยบาท
ก็เก็บ
ของเซียนลุนนี่หมด
มัดสุดตัว
บ่เอาตารางบ่เอาตารางของเราสุดราง
อืม แล้วแต่ชุดล่าง
จ้าบ่เอาสุดราง
กับฝันเจ้าของมาเพิ่มก็คือซีซี
จ้าตัวเดียว
มันออกซีซีกับน้องสาวเซียนลุนนี่แล้วโดดเท่เลยเนาะค่ะ แต่ว่ากันนั้นสามตัวนะเราเอาไว้หมดแล้วกับสองตัว
จ้าเลขเซียนลุน
เพราะว่า บอกคนว่าอย่าเฟิ่มขอยยังบ่ทันมาอัน
เก็บบ่ทันแล้ว
อย่าฟ้าวมาเอาน้ำข่อยข่อยเก็บบ่ทันแล้ว
จ้า
สิบ่ทันแล้วแต่สองตัวบ่ทันได้ติ
เก็บบ่ทัน
ก็เลยมาซื้อสองตัวไว้แม่นบ่บัดนี้
จ้าวันนี้เลยกลับมาซื้อสองตัวแล้ว
ครบ
ครบแล้วเลขบนแล้วล่ะแต่ว่าชุดล่างบ่ซื้อ
เหลือแต่ชุดล่าง
จ้าชุดล่างบ่ซื้อ
กับตัวแถมเด้อ เอฟ ซี ตัวแถมฟังดีๆเด้อของผู้ฝัน ซีซี
สี่สี่
ตัวเดียว
จ้า
เท่านั้นเนาะค่ะ
ฝันคิวแต่ดิ
ฟังดีๆแต่ว่าเราฝันแม่นอ่าตะกี้นี่แต่เคยตามอยู่
แม่น
เคยตามใน เอฟ ซี เบิ่งอยู่
ถ้าผู้กันหน่อยๆพุ่นติ
จ้าแต่น้องผู้กันยังน้อยๆอยู่
เทิงหลานเทิงยายฝันคิว
ร้านก็บอกแม่นเอา
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าอันเนี้ย
แล้วช่วงนั้นดังคักเนาะ
บ่แม่นวันนี้ก็ดังอยู่บ่เจ็ดเก้า
วันนี้ก็ดังอยู่
เช่นรุ่นมีบ่
บ่ของเราบ่มี มีอยู่ตามตัวแต่ว่ามันอยู่ทางหน้า
เก้าเจ็ดหนึ่ง
เก้าเจ็ดสอง
เก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดสอง
แม่น
แม่น
หลักเก้าหลักร้อย
เก้าเจ็ดไปอยู่ข้างหน้า
อืม
เนาะอ่ะอันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ ความฝันนะคะน้องสาวของเซียนลุนเพิ่นมาเว้าสู่ฟังเพิ่นกับมิตรว่ามั่นใจว่าเลขเซียนลุนเขาแล้วเพราะว่าซื้อไว้แล้วก็ฝันดี
จ้ะ
กับแถมความฝันเจ้าของน้ำซีซีนั่นล่ะ เอฟ ซี ขันมักน้ำเนาะจ้ะอ่ะขอบคุณหลายๆจ้า
จ้ะ
อ้าวขอบคุณครับ
เดี๋ยว
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
จ้
คร
ะ
า
ขอบคุณครับ
ับ